ด่วน เลื่อนจ่ายค่าไฟไม่มีกำหนด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับทางการไฟฟ้านะครับก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศนะครับผ่านทางเพจ Facebook นะครับของการไฟฟ้านะครับก็ได้มีการแจ้งนะครับออกมาแล้วนะครับว่าประกาศเลื่อนนะครับการชำระค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับแบบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง และแบบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็คือในเดือนเมษายนยังไม่ต้องมีการไปจ่ายค่าไฟนะครับซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งนะครับผมก็ได้เข้าไปที่การไฟฟ้าแล้วก็นำบิลค่าไฟฟ้าไปจ่ายนะครับทางพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งมานะครับว่ายังไม่ต้องมาจ่ายนะครับนี่นะครับก็มีการออกประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเดือนเมษายังไม่ต้องจ่ายนะครับรอการดำเนินการนะครับของทางการไฟฟ้าก่อนนะครับว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรจะให้ฟรีเลยไหมหรือว่าจะมีส่วนลดเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับจากการไฟฟ้านี่จะมีการคำนวณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับก็มีได้มีการโพสต์ภาพนี้ออกมาด้วยนะครับบอกว่าตอนนี้ยังสามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติไม่มีการงดจ่ายไฟแต่อย่างใดนะครับทาง พี เอ กำลังเร่งปรับปรุงค่าไฟฟ้าใหม่ลงในระบบยกเว้นอัตราประเภทอื่นๆที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยอัตราประเภทหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่บ้านอยู่อาศัยก็จะต้องนำเงินไปชำระตามปกตินะครับแต่ก็จะได้ส่วนลดเนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับในความไม่สะดวกด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ข่าวสารนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่ หลายๆท่านนะครับรอคอยกันอยู่นะครับว่ามันยังไงกันแน่นะครับนี่นะครับก็นำมาแจ้งกันในวันนี้นะครับถ้าวันนี้นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ถ้าใครใช่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็มากันด้วยเรื่องการเช็คสถานะเกษตรกรเพื่อรอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งจะต้องทำการเช็คและตรวจสอบตนเองให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับทาง รัฐมนตรีนะครับก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าให้แล้วเสร็จภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้และจะมีการจ่ายเงินหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะจ่ายให้ภายในเดือนนี้นะครับ กลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่จะต้องไปตรวจสอบตนเองนะครับก็คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแรกนี้นะครับก็คือเกษตรกรที่ จะส่งรายชื่อของท่านเนี่ยให้ธกส.ไปพิจารณาเงินนะครับ คือคนที่เข้ามาปรับปรุงข้อมูลการลงทะเบียนเกษตรนะครับกับเราเนี่ยเป็นประจำทุกปีจนสถานะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนั้นสามารถเช็คสถานะการลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farmer ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีสอนด้วยนะครับว่าเข้าไปแล้วเช็คอย่างไรนะครับ โดยให้ใส่เลขประจำตัวบัตรประชาชนเข้าไปถ้าระบบบอกว่าปรับปรุงล่าสุดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยแบบนี้ก็คือใช่เลยนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลปัจจุบันแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หากมีบัญชีธกส.แล้วให้ท่านเนี่ยรออยู่บ้านได้เลยนะครับเงินก็จะโอนเข้าในบัญชีธกส.ไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้นนะครับสำนักการเกษตรนะครับอำเภอก็ไม่ต้องไปนะครับซึ่ง เมื่อวันก่อนนะครับก็คือหลายคนนะครับทำไม่เป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่ ไม่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับก็ต้องไปติดต่อที่เกษตรอำเภอก็จะสะดวกที่สุดนะครับนี่ครับแต่ถ้าเช็คผ่านทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการส่งข้อมูลของท่านเนี่ยเข้าเป็นระบบ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับไปให้ธกส.พิจารณาได้เลยนะครับนี่นะครับก็รอรับเงินเพียงอย่างเดียวสำหรับสถานะนี้นะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่สองนะครับเป็น กลุ่มที่ไม่เคยมาปรับปรุงข้อมูลเลย ลองตรวจสอบสถานะแล้วขึ้นสถานะว่าไม่พบกิจกรรมหรือปรับปรุงล่าสุดปี ห้าเก้า กับปี หกหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ฉันเป็นเกษตรกรนะครับ ให้สำรวจตนเองณปัจจุบันอย่างเป็นเกษตรกรเพาะปลูกอยู่หรือไม่ ถ้าแน่ใจ ว่าเป็นเกษตรกรปลูกพืชตามหลักเกณฑ์ที่ฉันเคยได้การลงทะเบียนมาแล้ว ก็ขอให้ดาวน์โหลดคำร้องนะครับ หรือง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดไม่ต้องไปเว็บเว็บอะไรหรอกครับ เกษตรกรเข้าถึงบางหลายคน เข้าถึงเว็บเว็บไซต์อะไรไม่เป็นนะครับ ก็ให้ไปที่ผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือไปที่เกษตรอำเภอนะครับ เพื่อนำเอกสารเนี่ยมากรอกข้อมูล นั่นเองเพื่อปรับปรุงให้เป็นข้อมูลปัจจุบันนะครับสำหรับในกลุ่มที่สองนี้ เมื่อปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะรอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เช่นกันนะครับ กลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรรายใหม่นะครับ ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อนเลย และมีการเพาะปลูกจริงในตอนนี้ พืชนะครับอย่างยืนต้นในแปลงเพาะปลูกหลังจากการปลูกพืชไปแล้ว สิบห้า วัน ตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียนเกษตร รัฐบาลก็จะช่วยเหลือคนที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าตรวจสอบดูแล้วเอกสารสิทธิ์ฉันถูกต้องแน่ๆนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดเช่นกันนะครับ แต่ถ้าง่ายๆนายเอกแนะนำไปที่เกษตรอำเภอ แล้วนำเอกสารเนี่ย ทบกศูนย์หนึ่งเนี่ยมากรอกข้อมูลแล้วก็ส่งให้เกษตรอำเภอจะสะดวกที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ หลายคนก็อยากจะเข้าไปตรวจสอบตนเองนะครับ เข้าไปตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ ก็ให้กรอกเลขประจำตัวบัตรประชาชนลงไปแล้วกดค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นสถานะขึ้นมานะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องการเช็คสถานะเกษตรกรนะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวนเกือบ สิบ ล้านคนนะครับ ก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐบาลอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของเกษตรกรนะครับ มีหลายท่านนะครับ นักการเมืองหลายคนนะครับ ก็ออกมาท้วงติงครับ บอกว่าน่าจะให้มากกว่านี้นะครับ เพราะได้รับผลกระทบนะครับต่างๆมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นภัยแล้งอะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะให้รวบรวบรวมกันไปในก้อนเงินตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ